สวัสดีครับ วันนี้ผมนายธรรมชาติเลขที่เก้าจะมาท่องอิศรญาณภาษิตครับ ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัจฉาสาย เราก็จิตคิดดูแล้วเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ ผู้ใดดีดีต่ออย่าก่อกิจ ผู้ใดผิดหย่อนพักอย่าหักหาน สิบดีก็ไม่ถึง กับกึ่งพาน เป็นชายชาญอย่าเพ้อคาดประมาทชาย รักสั้นนั้นให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขา เราก็ตาย แงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไร ได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่งแล้วจึงนอน ขอบคุณครับ